ดีค่ะเดี๋ยววันนี้ยายแมวที่ทำน้ำสลัดนะคะ น้ำสลัดไก่ต้ม ส่วนผสมก็มี ไก่ต้ม3ฟองนะคะ แล้วก็ มัสตาร์ด ปีเศร้าให้มานะคะยายแมวจะใส่สักจอนครึ่งนะคะ นี่น้ำตาลทรายนะคะยายแมวใส่น้ำตาลทราย
ก็จะ ตู
ตัวเองนะคะไก่ล้านมันใส่กลน ยายแมวใส่เกลือ เกลือนะคะ เดี๋ยวยายแมวไปปั่น นี่น้ำส้มนะคะ
อาทิตย์ต้องไป
น้ำส้มยายแมวกันเองมะนาว มะนาว
เอ้ย ตัวอย่าง
เดี๋ยวยายแมวน้องอยากกว้างตัว ใส่น้ำส้มสายชู3ช้อนนะคะ น้ำส้มสายชู3ช้อนยายแมวไม่มีน้ำสลัดไอ้นู่นนะคะเดี๋ยวยายแมวจ่ายน้ำมันพืช นี่นุ่มก้นว่านนะคะ ยายแมวใส่เลยปุกหนึ่งเลยนะคะ ยายแมวใส่มันนะคะต่อไปมัน ได้นะคะน้ำสลัดยายแมวดีค่ะนี่ปักในตู้เย็นมีปักในตู้เย็นยายแมวมีโอเคนี่นะคะมี นี่ปักในนี่ไม่รู้ก็เรียกอะไรยายแมวเรียกไม่ถูกนะคะ แต่ก็คือกินกับสลัดแล้วก็มีแอปเปิ้ลนะคะเกลือเทศไอ้นี่ไก่เดี๋ยวยายแมว เอาทำน้ำสลัดนะคะแต่ยายแมวไม่เอาไก่ข้าวเอาไก่แดง ปูอัด นี่ยายแมวจะตักน้ำสลัดแต่ยายแมวปั้นหน่อยนะคะยังไม่ได้ใส่นูที่ราด โอ้ยน่ากินมากเลย ปักมีแก่นี้กินแก่นี้นะคะ โอ้ยได้ความแค้นเข้มข้น ยายแมวว่าร่อยแล้วนะคะ ก้องคนอื่นยายแมวกินแล้วมันมีอาการกันคอ แต่ก้องสูตรปีนี่สูตรปีซ่าของยายแมวนะคะ ตอนนี้ก็ไปเชียงใหม่แล้วก็ให้สูตรยายแมวไว้ อร่อยนะคะนี่ยายแมว เดี๋ยวยายแมวจะเทใส่ปองเก็บไว้นะคะแลความข้นจะก่อน โอ้ยข้นคลักเลย ก้องใหญ่ก้องคนอื่นนะว่าก็ใจไก่ดิบมันใหญ่แมวกินไก่ดิบไม่ได้นะคะ มันมีอาการกันคอ แต่นี่สุดยอด ยายแมวจบ อร่อยมากนะคะ ไม่ลองไม่โร เดี๋ยวยายแม่จะคลุกเคล้าเลยนะคะ เดี๋ยววันหลังยายแม่จะห้าพักให้มากกว่านี้ อร่อยมากเลยค่ะ สลัดไก่ต้ม เสร็จแล้วนะคะ น้ำสลัดแต่ยายแมวอยากกินอยากกิน ยายแมวคลุกเคล้าเลยกันนี่ว่า ผักก็มีแค่นี้นะคะ วันนี้ในตู้เย็น ใส่ปูอัดกัน เดี๋ยววันหลังยายแมวจะหาผักมาใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ น้ำสลัดสุดยอดแต่ยายแมวชอบ เจ้าอื่นยายแมวกินไม่ได้นะคะ มันคันคอ ก็คงใช้ไข่ดิบอะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำสลัด เข้มข้น